9เพชรต้องได้แล้วแหละ9เพชรต้องได้แล้วแหละมาเลย9เพชร9เพชรโอมจงมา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 ครับกดซูมไปเลย ปื๊บ ออกหรือเปล่า ฟืบ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมติดปืนนี้เกินไปแล้ว เล่นในแรงค์บ่อยจนเกือบจะขึ้นแดงอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ขึ้นสักที ตกตลอดจะขึ้นแล้วก็ตกตลอด ซึ่งผมก็อยู่ไดมอนด์4แล้วนะครับล่าสุด ผมคิดว่าได้ skin มันมาน่าจะช่วยได้หลายอย่างเลยนะปืนนี้เนี่ย เพราะผมก็ชอบเล่นมันมากเลยนะครับเวลาเล่นคู่มันดีมากเลย เพราะงั้น โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIN ZERO นะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาสุ่ม skin ปืนนี้กันนะครับผมนี่ครับ skin ปืนที่มีชื่อว่าอะไร เดี๋ยวนะ ว้าวเท่มาก นี่อย่างอลังการมาก skin ชื่อ เวกเตอร์อควา เบรส วาอควาเวสบอสอะไรไม่รู้ทุกคนถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งก็วันนี้ผมก็จะมีงบมา 1,930 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน หลุดโชว์เลยครับ <laughs> โอเคครับ ก็ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคทุกคน ซึ่งผมขอแนะนำเลยนะ ไอ้แพ็ครายเดือนเนี่ยควรเติมครับ มันคุ้มมาก นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน ไปครับ 9เพชรแรกนะทุกคน ปุ๊บ เอ้ย นิดเดียวเอง แหม อย่างนี้ต้องเป็นสุดท้ายแน่นอนครับ ถ้า9เพชรแรกไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมก็เตรียมเพชรมาพออยู่แล้วแหละผมว่า ไป รถ โอ้ย ไปอีก ทุกคนเดี๋ยวผม โอเค ผมไปเอาสูตรแป๊บนึง ทำอะไรดีทุกคน เอาชุดไก่มา ไปช่วยได้ ไป ลุยไลกี้ไลออน ปืน ปืน ถ้าได้ปืนผมพอนะทุกคน เอ้ย หรือว่าเอาให้หมด อ่ะ โอเค ชุดนี้ไม่น่าได้ เอ้ย เมื่อกี้มันได้เศษโรนัลโดใช่ไหม งั้นเราไปเอาตัวละครโรนัลโดมาดีกว่าทุกคน ไม่ใช่โรนัลโดดิ เขาเรียกว่านี่ตัวละครนี้ มินิเกต ไปครับ ลุย โอ้ย ลงกระเป๋าเฉย โอเคครับ ไปต่อครับทุกคน ผมว่าเสียงเกมดังไปแล้วเสียงเกมดังไปแล้วทุกคน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มาทุกคนมา one two one three ขอร้องละอะไรออกสักอย่างสุดสีทองโอ้โหชิ้นสุดท้ายจริงด้วยครับไป โอ้ย ครับตามนั้นฮะ ไม่มีอะไรได้ไหมง่ายสำหรับเกมนี้โอเค ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสวมใส่กันเลยนะครับ อันนี้ดีอยู่แล้วเนาะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่ามีของอะไรบ้าง นี่ครับ สวมใส่เลยนะครับแต่ไม่ต้อง แสดงหน้าล็อบบี้ไหมแสดงหน้าล็อบบี้แล้วกัน อันนี้ดีอยู่แล้วโอเค แสดงหน้าล็อบบี้ไปเลยครับ นี่อ้าวมันยืนอย่างนี้วะเนี่ยโคตรแอกเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวละครที่ผมเล่นมาแล้วกันแม็กซิม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับแต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะครับว่าผมจะรีวิวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลงไว้เพราะว่าผมแบบ รู้สึกคือผมเพิ่งไปทำฟันมานะครับไม่ใช่ไปถอนฟันมา แล้วแบบ มันปวดหัวครับทุกคนซึ่งก็ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเล่นตอนนี้ก็คงแบบ
แต่สุดท้าย ผมก็เข้ามาเล่นครับทุกคน <laughs> ถึงจะไม่เต็มร้อยก็เถอะแต่ผมก็เข้ามาเล่นนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรทุกคน
ซึ่ง คือตอนนี้คือที่ผมเล่นนะเพราะว่าผมพากอะไรไม่ได้นะทุกคน
มันจะไม่เต็มร้อยแล้วมันก็อาจจะรีวิวไม่สนุกเพราะฉะนั้นคลิปก็ขอเลื่อนไปวันพรุ่งนี้แล้วกันผมขอนอนพักผ่อนนะครับสำหรับวันนี้นะ
คือเปิดได้แต่เสียงแบบ ผมก็พูดอะไรแบบเบาๆอ่ะพูดไปทุกคนไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ผมก็เลยมาพากย์ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือที่ผมหายไปแบบ เกือบหลายวันนะครับก็เพราะว่าผมไป รอให้ฟันผมหายเจ็บนะครับทุกคน ซึ่งก็ตอนนี้ก็พากย์ได้สะดวกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เล่นตอนวันนั้นเลยนะ วันที่ผมไปถอนฟันมาเลยก็ซึ่งมันก็เล่นได้ไม่เต็มร้อยเพราะผมก็เจ็บไปเจ็บฟันไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นกันในนี้แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีช็อตไหนบ้างที่ผมจะเอาลงนะครับ แบบที่ผมยิงได้นะ ส่วนบางช็อตที่ผมลงไม่ได้ลงเพราะว่าผมยิงไม่ได้นะครับผม น่าจะมีน้อยอยู่นะ <laughs> โอเคเราก็ตัดภาพมากันที่เกมที่3นะทุกคน เกมที่2ที่ผมแพ้ไป2ตาแล้วนี่คือเกมที่3นะ ซึ่งก็เกมนี้ก็มาดูกันนะครับ ว่าผมจะทำอะไรเนาะ โอเคครับสำหรับผมตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ขึ้นไปบนกระดูก3ตัวนะครับ แล้วก็ไปบวกส่วนตัวผมเองก็อยู่ด้านล่างเพื่อรอโคฟให้กับเพื่อนเพื่อยิงแบบว่าตัวที่อ้อมมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังซุ่มอยู่ โอเคได้เลิกยางในการออกผมก็วิ่งออกเลยนะทุกคน ก็วิ่งตามหาคนเลยนะครับ ว่าคนอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อช่วยเพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนก็บวกกันแล้วเนาะ เราไม่ช่วยเพื่อนเลยมันก็กระไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังวิ่งหาคนนะครับผม ซึ่งก็ไปครับ วนไปเรื่อยๆไม่เจอคนฮะ โอเค นี่ครับ มีคนยิงจากทางซ้ายนะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะไม่สนใจผม แต่เขาก็สนใจนะ จากนั้นผมก็จุกเข้าไปครับ เข้าไปตรงเต็นท์นะครับผม ปึ๊บ จากนั้นเขาก็วิ่งอ้อมมานะทุกคน นี่นะ ปึ๊บ แล้วเราก็บวกกันเลยครับ ปึ๊บ ใครชนะดูครับ ปึ๊บ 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 แล้วผมก็กระโดดกลับหลังยิงปุ้ง เรียบร้อย ผมเกือบโดนวงตายนะครับผม เพื่อนชนะก่อนนะครับ ดี โอเค
มันมาต่อกันที่เกมที่ 4 ของตานี้นะครับ ซึ่งตานี้ก็รอดูนะครับผมจะได้ทำอะไรบ้างเพราะผมได้คิดคู่มาแล้วนะครับผม โอเคครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าอ้อมทางนี้น่าจะดีกว่าโดดลงไปเลยปึ๊บ ไปเตรียมวิ่งครับเตรียมวิ่ง โอเคครับเช็คคนก่อนมีไหม คนซ้ายทางขวาไม่มีครับ ลุยไปเรื่อยครับเดินไปครับย่องย่องไปครับผมไม่มีใครรู้แน่นอน โอเคจากนั้นก็เล็งคนอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงปังปัง นี่นะทุกคนพอผมโดนยิงก็ต้องพันยานะครับมันก็เจาะไอ้วอลผมรัวๆเลยนะทุกคนปึ๊บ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 ทำให้จังหวะผมได้เล่นก็แทบไม่มีเลยนะโอเคต้องวิ่งวิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนโอเคพันยาตรงนี้แหละ โอเค ไปครับแล้วก็รอเล่นจังหวะนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยมันอยู่หลังตรงเสานั่นตายวะไปเร็ววิ่งชาร์จเลยเพื่อนบวกแล้ว
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะมันล้มแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้ ผมน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนหรือเปล่ารอดูนะครับผมตอนนี้ก็เดินออกมานะครับปุ๊บ เอาเจอคนตรงนี้ผมคำนวณได้ว่ามันต้องออกทางหน้าต่างปุ๊บ มันออกมายิงปึกเรียบร้อยครับโอเคจบเกมที่4ไปได้อย่างสวยงามนะครับ
โอเคสำหรับเกมนี้ก็จะวิ่งไปหาศัตรูเลยนะครับผมโอเคไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโชว์สเต็ปไอ้วันนิดนึงโอเค มาละปั๊บ ศัตรูอยู่แถวนี้หรือเปล่าเช็คเช็คเช็คเอ้ย เป้ามันบอกว่าอยู่แถวนี้ใช่หรือเปล่าวะ เดินหาซิปึ๊บโอเคครับเดินไปครับผมก็มันอยู่ตรงกลางนะเพราะว่าผมมันโล่งเกินไปผมคิดว่าเล่นมุมอื่นก่อนโอเคผมเจอศัตรูอยู่ใกล้ๆนี้นะครับผมกระโดดเข้าไปปุ๊บเป็นไงยิงเรียบร้อยครับล้มครับผมเพราะว่ามันไม่มียามันกำลังพันยาอยู่นะครับซึ่งผมก็เข้าไปซ้ำก่อนโอเคต่อไปครับเราก็ต้องหาศัตรูต่อศัตรูอยู่ต่อไปนะครับเป้าหมายของเราอยู่บ้านหลังนั้น โอเคจะขึ้นไปช่วยเพื่อน ไปครับไปครับเป็นไงจะได้ช่วยเพื่อนไหมมาแล้วมาแล้วยิงจูบเรียบร้อยครับผมล้มเรียบร้อยล้ม2ตัวแตกนะครับผม โอเคแบบช็อตนี้สวยๆเลยนะครับคือแบบมันยิงเพื่อนอยู่เราก็โอเคไปสู้กับมัน <laughs> ตัดมาที่เกมที่ เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> แล้วเราก็ได้3แล้วนะนำมา3แล้วนะครับมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะชนะหรือแพ้แล้วจะจบเกมเลยไหมหรือยังไงกันครับผมโอเคตัดภาพมาตอนที่ผมมาวิ่งมาตรงนี้นะครับผมไปครับเราจะวิ่งไปชาร์จมันโอเคไปเลยวิ่งชาร์จเลยโอ้จะปะอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า <laughs> ทุกคนผมตายในเกมนี้นะครับผมก็ลองมาดูกัน
นะว่าเพื่อนเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม
โอเคทุกคนน้องผมก็เก็บไป3นะครับเหลือ1ตัวนะครับผมซึ่งเกมนี้เพื่อนผมก็โดนล้มอย่างเดียวแล้วรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ <laughs> แล้วน้องผมก็ครับกลับมาแล้วกลับมา top form ครับจากที่ต้นเกมเขาหลุดนะครับผมมาดูกันนะว่าจะชนะไหมนะครับปึ๊บเอ้ยเอาวากดโคโนมาแล้วครับสเต็ปของน้องปึ้งตั้งไอ้วอลครับผมปึ๊บจากนั้นหยิบแม็ก7ขึ้นมาเข้าไปชาร์จปักปักปักโอ้ยอุ้ยโดนหัวครับผมโอ้โหแพ้ไปในเกมที่6นะครับต่อไปเกมสุดท้ายและเกมที่7นะครับผมไปดูกันเลย เกมสุดท้ายก็หนีไม่พ้น vectorคู่นะครับผมก็ผมว่าอยากจะมารีวิวปืนนี้นั่นเองนะครับผม ปืนสีแดงฟ้าสุดสวยน้ำแข็งและไฟนะครับผมไม่รู้มันจะเข้ากันได้ได้ไง แต่ก็มันเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มาดูกันนะครับสำหรับเกมสุดท้ายนี้ผมจะได้ไฮไลท์อะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าเกมสุดท้ายนี้ผมน่าจะไม่ตัดเลยนะ ปล่อยยาวเลยนะ ปล่อยเซอร์เลยดีกว่าทุกคนแบบ ได้เห็นแบบ real life ไปเลยนะครับผมในเกมสุดท้ายนะแบบไม่ต้องตัดเลยเคยวิ่งไปนะครับผมก็หลังจะเจอคนแล้วก็ได้ยิงนะครับผมไม่ใช่ว่าน้องเก็บหมดหรือใครเก็บหมดหรือแพ้นะครับผมเจอคนนะครับหนึ่งคนครับยิงปืบล้มหนึ่งครับผมโอเคสวยงามครับทุกคนปูเรียบร้อยมีคนยิงผมมากดโคโน่ครับผมพันยาฮะจังหวะนี้ยังไงตั้งให้บอครับผมพันยาต่อครับ ซึ่งผมก็ต้องวิ่งถอยหลังนะครับนี่ไงพอเจอคนอีกแล้วว้าเรียบร้อยล้มสองนะครับทุกคนเฮ้ยพันยาพันยายาหมดอีกสุดยอดเจริญ มาอีกแล้วโอ้ยคือตรงช็อตนี้นะผมเล่นได้นะถ้า1-1นะครับ แต่ดูนี่นะครับปึ๊กผมโดนยิงจากด้านหลังนะครับ ข้างบนนะ ก็ ถือว่าแพ้ไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมเก็บไป2แล้วเดี๋ยวฝากดูน้องแรที่เหลือเขาด้วยน้องๆแล้วกัน
โอ้ยตอนนี้ก็เหลือเพื่อนเราคนเดียวนะทุกคนมาดูกันว่าเขาจะชนะได้หรือเปล่าอ้าวเขาปาระเบิดโดนไปแล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวนั้นมาแล้วยังมาอุ้ยมาแล้วอุ้ยเอ้ยจะตายนะเฮ้ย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 จะตายละเอ้ยอุ้ยเอาว่าทุกคน snipe โคตรแม่นโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ